โยเซฟน่าอัศจรรย์มากเลยคุณเป็นนักโทษแต่คุณเป็นผู้ดูแลคุกอะว่าแต่คุณไม่อยู่นี่ได้ยังไงฮะนั่นเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยตอนที่ข้ายังเด็กข้ามีความฝันที่ชัดเจนมากความฝันหนึ่งข้าเห็นพวกพี่ๆเป็นดวงดาวบนท้องฟ้าและพวกเขาก้มลงกราบข้าในวัยหนุ่มที่เปลี่ยนพลังข<ว>้าเล่าความฝันนี้หให้พวกพี่ๆ และข้าทําให้พวกเขาโกรธไม่เห็นจะมีอะไรเลยมันก็แค่เรื่องไร้สาระของเด็กๆโยเซฟถ้าไม่ทันคิดว่าพวกพี่ๆจะอิจฉาความฝันของข้าขนาดนั้นและพ่อก็ยังแสดงความโปรดปรานข้าเป็นพิเศษวันหนึ่งพวกเขาไม่ทนอีกต่อไปพี่ชายแท้ๆของข้าขายข้าเป็นทาส เขาได้ยินพวกเขาวางแผนจะบอกกับพ่อว่าข้าถูกสัตว์ป่าฆ่าตายไม่นะลูกพ่อนั่นทำให้พ่อข้าทุกข์ทรมายย์อย่างแน่นอนจากนั้นขณะเป็นท่าข้าถูกจับในสิ่งที่ข้าไม่ได้ทำ แล้วก็ต้องมาอยู่ที่นี่ทุกอย่างช่างไม่ยุติธรรมเลยอ่ะข้าต้องการโอกาสที่จะเจอพวกพี่ๆอีกครั้งแล้วดูว่าวันนี้พวกเขาเป็นคนแบบไหนข้าหวังว,ว่าพวกเขาจะเปลี่ยนแล้วโยเซฟผมเข<อ>้าใจแล้วที<อ>่คุณต้องการก็คือแผนหนึ่งแผนที่จะพาคุณออกจากที่นี่ผมหมายถึง<อ>พวกพี่ๆจะนับถือคุณให้เกียรติคุณได้ยังไงแต่คุณ<อ>ติดอยู่ที่นี่พระเจ้ามีแผนการสําหรับเราแต่ละคนนะคลิสเขารู้ข้อน,นั้นดีไม่ว่าด้วยเหตุผลอันใดก็ตามที่ข้าต้องอยู่ที่นี่ เขารู้ว่าเป็นไปเพื่อการรับใช้พระองค์